ไปกันแล้วเหรอ
ขนของพี่ตอนนี้
เดินโคตรช้าเลยเกมเนี่ยกูยังขัดใจเลยวะ
ในชีวิตจริงเป็นเราเราก็คงโกยนะพี่เออ
ไอ้เหี้ยใจเย็นโทษไอ้สัตว์
ไปตีนหมา
เว้ย
เฮ้ย เหลือไฟฉาย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งไล่แล้วแม่งแม่งเดินเออระเหยเลยสัตว์
ฝรั่งมีฝรั่งของหมดแล้ว
ขนาดกดชิปแม่งยังแบบรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยแบบจะกระเตื้องเท่าไหร่อ่ะ กูเอาสมุดแล้วก็ความตรวจความเย็นแล้วก็แล้ว แล้วก็อันนี้ EMF
ห้องเฮ้ยนี่ไง
ชั้นบนว่ะเจ
เออเหี้ยรอบก่อนไม่ขึ้นชั้นบนเลย
ขึ้นบันไดเลย เฮ้ยมานี่ดิใครอ่ะคนนั้นอ่ะใครวะ ชุดสีเทา
ห้องเนี้ย ห้องเนี้ย
อยู่กับพี่ปอน
หืม
กูกูว่ากูว่าห้องเนี้ย
ใครถือกางเขนวะ เจเหรอ
เออ
ไม่ใช่ กูอยู่ห้องนี้เมื่อกี้อะ
ตอนมันดังอะนะ
เออแถวๆนี้แหละ กูอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ใช่
มึงน่าจะได้มึงน่าจะได้ยินชัดสุดดิว่ามันมาตรงไหนอะประมาณไหน
ว่าอยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ย
เอ้ากูอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ใต้ตีนมึงเลย
เนี่ยเนี่ยได้ยินปะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วลงไปสับคัทเอาท์กัน เดี๋ยวผมกับพี่ปอนไปสับคัทเอาท์
ขวาเจขวาตามกูมาเร็ว
อ๋อพี่ก็อยู่ตรงนั้นนี่หว่า
นี่ไงแถวๆเนี้ยโหโยนครบเลยสัตว์ คือเดินแบบไร้ทิศทางมาก เฮ้ย ตรงกู ตรงกูเสียงโคตรดังเลย ลงมาดังมาที่ใครอะลงมา
ได้
เดี๋ยวซ้าย
นี่ไง
โอ้โห ลงไอ้เฮียมาทีมาเป็นขโยงเลยสัตว์
ก็ใช่ไง ก็ข้างล่าง
นี่นี่
นี่แหละพี่เนี่ยผมได้ยินเสียงแถวคัทเอาท์นี่ไง
ซอยนี่ซอยนี้ซอยนี้
คัทเอาท์ เฮ้ยเมื่อกี้อุณหภูมิ 8.6 พี่
เนี่ยห้องแถวๆนี่แหละ กูได้ยินเสียงล่าสุดนะที่ดังกึ่งเมืองมะกะตรงนี้เลย
เย็นว่ะ อากาศเย็นนะ รู้สึก
มันยังมันยังไม่ติดลบนะพี่
เนี่ย ว่ากูว่าสองกูว่าสองห้องเนี่ยมึงลองมึงลองคุยกับมันดิมึงลองทำ
ไอปอน ทอกเลย
เช็คดิใช้อุปกรณ์ดิ
What are you doing?
ใช้อุปกรณ์อะ
Hello, what are you doing? Can you hear me?
เปิดไฟมันจะตอบปะวะกูว่าต้องปิดว่ะ
ห้องเดิมปะวะ เอาเฮ้ย มันสับเองเลยเจ
ไปดับ ไปดับเฉยๆ
คุยกับมันดิ
พี่ออกมาหน่อย
มันไม่ตอบ
มา ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเสียงโทรศัพท์ฝั่งผมออกมา
นี่ไง
อยู่หน้าประตูตอนนี้ เดี๋ยวเราไปสับกันเอาแล้วก็ไอ้นี่ขึ้นกัน
ไฟดับแล้วโทรศัพท์ติดได้ไงวะ ไม่เห็น
เฮ้ยเจนนิเฟอร์
อุ้ยเจ ห้องซ้ายนี่เลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
สับแล้วพี่คันเอา
มันดังแบบมั่วซั่วหมดเฮ้ยเจนนิเฟอร์เฮ้ย
ว่าห้องถัดไปว่ะเจ
fuck you fuck you
แปด เจ็ด
ใช่พี่อุณหภูมิต่ำ
เฮ้ยห้องเมื่อกี้เลยเฮ้ยเราลบลบสิบเอ็ดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคพี่
เมื่อเมื่อกี้ลบสิบเอ็ดไปเจหัวข้อแรก
เฮ้ยเจนนิ
เราสิบเอ็ดแสดงว่าได้ freezing อย่างหนึ่งละ
ฟีดละฟีดละ
ถ้างั้นเราไปเช็คไป
เฮ้ยมันมีห้องหนึ่งที่เป็นห้องเรียนอ่ะไม่ใช่ห้องนี้อ่ะเจห้องไหนวะเฮ้ย
ห้องนี้เนี่ย นี่ไงกูบอกว่าห้องนี้นี่ใกล้ๆกูเนี่ย
ไปเช็คไปก่อนดีกว่าพี่
เนี่ย
ฮะ
ห้องเนี้ยเลย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อะเจ
ลั่นเลยนะเว้ยเมื่อกี้อะ
ไปเข้าไปหาพี่แจ็คกัน
พวกมาจากทางซ้ายอ่ะ
เฮ้ยยูนิเวอร์
ไปปกติปกติ
ตรงไหน
ตรงนี้อุณหภูมิปกติ
มึงว่าห้องไหน
เออห้องทางนั้นแหละทางซ้ายอ่ะ
เราได้ข้อมูลแล้วพี่ว่าเออมัน
ห้องเนี้ยนะซ้ายมือมึงเนี่ย
ตตรงนี้มีกี่ซ้ายวะกูไม่มีไฟฉายกูเลยส่องดูไม่ได้
ซ้ายเดียว
อันนั้นมันห้องเปลี่ยนชุดเนี่ย ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปอีกทีมั้งไม่ใช่ดิตอนแรกกูเข้ามากูว่ากูเห็นเป็นไอ้ตรงห้องเมื่อกี้คือห้องแรกป่ะเจ
Hello, can you hear me?
นี่ไงห้องเรียนแจ็ค
เฮ้ยเจควันหนาวแล้วเนี่ยแถวเนี้ย
เฮ้ยห้องกูเลยเจอแล้วกูเจอแล้ว
ใช่ป่ะห้องนี้ป่ะ
เออหนาวเลย
เออเนี่ยห้องนี้แหละ
ถอยกวางเขียนก่อน
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วกระพริบแล้วพี่
เออ
แจ็คกระพริบ
หลบหลบหลบหาที่หลบห้องหลบ
อุ้ย
เฮ้ยกูตายเฮียแจ็ค
อุ้ย ไหนอะ
ไม่รู้จากไหนอะ
ไอ้เหี้ยเจตายว่ะ
เฮีย
เสียงได้ยินเสียงแห่เสียงหนึ่งพี่
เฮ้ยกูเห็นตัวมันแล้วไอ้เฮียงหลอนเลย
ไอ้เจมีอะไรบ้างของมึงอะ
กล้อง มันฆ่ากูจากทางซ้ายเหรอโตใหญ่
มาเร็วเพื่อน
เฮียกูจะรอถ่ายซะหน่อยสัตว์เอ้ย
ไอ้เจตายตรงนี้นะเดี๋ยวกูถ่ายรูปก่อน
กูวางกางเขนไว้แล้วนะเว้ยแจ็ค
ก็โอเคนี่ไง
กูวางไว้แล้วอ่ะ
หน้าจริงจังเกินโอ้ก็มันในนี่อ่ะจะหาพยายามหาให้เจออะ
Hello.
แสดงว่าไม่ใช่ มันไอเย็นขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่ตอบ
What are you doing?
เห็นปะมันไม่ตอบโยนทิ้งไป
ผมไม่เจอไอ้นี่นะไอ้รอยนิ้วมือ
เฮีย โยนทิ้งเลย มันไม่ตอบแสดงว่ามันไม่ใช่ผีตัวที่ตอบเปล่า
ไม่รู้ต้องให้มันเข้มข้นหน่อย
เฮ้ยห้องนี้เลย มันหนาวไอ้หนาว
โอ้โห เสียงตีน เสียงตีน Hello Jennifer
Can you hear me?
Jennifer โอ้โห กูกดถ่ายเร็วแล้วนะ
เจอปะมึงเจอปะ
Hello Jennifer วัก
ห้องนี้ไหมห้องนี้ปะ
Can you hear me?
ตักกระดิก ใครเปิดไฟวะ มึงเปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโมโหโมโหโมโหเตรียมตัวเตรียมตัว
กระพริบกระพริบ
มาแล้วมาแล้วหน้าห้องเรียนเลยเฮ้ย เออถ่ายทันแต่แตกนะหัวไว้ก่อน
ซักกะดิกซักกะดิก
ที่แจ็คแตก
มีคนตายแทนกู
ไม่มาโดนกางเขนไม่ใช่เหรอ
โอเคอยู่หน้าห้องมันยังไม่ออกมาในห้องเลย มีคนเสือกอยู่ในห้องไง
ปอน
ไม่มี
ผมนี่ไง
ไงพี่
ไม่มีใครตายมีเหรอ
มีดิสมุด
ผมนี่ไง
ปอนปอน
เด้งไอเนี่ยเด้งเนี่ยตายเนี่ย
ยังล่าอยู่ยังล่าอยู่
ใครมีกล้องถ่ายรูปบ้าง
น่าจะออกไม่ได้วะกลัวกางเขน
เนี่ยกูถ่ายติดมาเลยสองรูป อินเทสแล้วก็ ghost ด้วย ถ่ายครบแล้วตอนเนี้ยเอาถ่ายให้ประกันให้ปอนก่อนนะทั้งนั้นอ่ะ
เกมไม่น่ามี fingerprint แล้วพี่ เพราะว่าผมไล่ดูแล้วไม่มีแล้วดังนั้นไฟฉายม่วงทิ้งไปเลยดีกว่า
แป๊บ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 ไอ้เหี้ยตายสองแล้วอะ
ลองแล้วมันเขียนสมุดอะ
ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่มันก็ โอ้โห
อุ้ย
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ไออยู่มุมอะ
แล้วกูต้องทำอย่างไรตื้อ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 
มันออกจากห้องไม่ได้อะน่ะ
เอาเฮ้ย ทิ้งกูเลย เจนนิเฟอร์
safe ที่สุดพี่ตอนนี้
ฮะคือกูถ่ายภาพได้สองแล้ว นั่นแหละเจนนิเฟอร์ fuck you
นั่น ใครปิดไว้สัตว์ด้วย
เฮ้ยสิบเอ็ดว่ะเจ
ผมไม่ได้ปิดนะ
สิบเอ็ดองศาแล้ว
ไอองศามัน
เริ่มเฮี้ยนเริ่มเฮี้ยน เริ่มเฮี้ยนไอ้สัตว์
ทำเหี้ยไม่ได้หรอกองศา
เฮ้ย ดูดิมีฉายดิมีธงชาติไทยปะวะ
ไฟดับ
ข้างบนเนี่ย
อู้ไม่เคยติดผลหรอก
ตอนนี้ใครอยู่ไหนบ้าง
อยู่หลังท้าย
ทางนี้เจตรงมา
กำลังไปห้องเสียงจริงๆอยู่ไปเอากางเขนดักหน้าประตูไว้เลยอ่ะมึงดูแล้วกัน
ไปเปิดไฟให้เหมือนเดิม
เฮ้ยเก้า
ดัก
เอาแล้วเลขเดี่ยวแล้วมึง
ทำไมเขาบอกให้ไปที่อุณหภูมิติดลบเหรอ
อุณหภูมิต่ำมันคือผีไม่อยู่
มันก็คือหลักฐานอย่างหนึ่งพี่
ห้องนี้ปะวะปอน นี่ไงไอ้เฮียมึงดูดิมันเอาถังขยะมาทับเกลือกูไอสัตว์
คนละห้องคนละห้อง
คนละห้องเฮียอะไรมึงเสียงเท้าปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กูจะ
ห้องข้าง
เอาเหรอ
กูจะวางไม้กางเขนเอ้าเหี้ยเอาไงเนี่ยเฮ้ย
ห้องข้างเจห้องข้างข้างห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
วาง วางไม้กางเขนกันก่อนพี่ผม
วางวางไว้หน้าประตูเลยเจเก้าองศาสิบองศากูว่าประมาณนี้แหละ วางยัง
วางแล้ว
ๆคนละห้อง เอ้ามันอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
ห้องเมื่อกี้แหละไอ้ควายเอ้ย
ห้องเมื่อกี้กูได้ยินเสียงเลยชัดเลย เก็บไม้กางเขนก่อน
ห้องนี้แหละ อุณหภูมิต่ำกว่าสิบ
กลัวห้องเนี่ยแหละไอ้เหี้ยชัดเลย มีเสียงตึบ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย ใครปิดอ่ะ
เฮ้ยมันปีดไอ้เหี้ย
เปิดดิสัตว์
มันปีดไอ้ทัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงเปิดฉายไฟดิ กูจะตั้งกล้อง
นี่ห้องนี้นี่ห้องนี้ เกลือ
ไหนห้องไหนเกลือ
นี่ห้องนี้
ไหนดูดิ เปิดไฟเลยรอเฮียอะไรล่ะ เออเนี่ยกูเลยเกลือห้องนี้ว่ะเจ หลักฐานยังดีเลย แต่มันน่าอยู่ แต่มันน่าอยู่ห้องข้างๆป่ะเจ
ดูดิมันถังขยะ
นี่ไงสมุด โอ้โห
มันเอาถังขยะมา
มันเขียนป่ะบอล
ไม่เขียนไม่เขียน
ไอ้เหี้ย
มันขึ้นสิบนะพี่ เมื่อกี้ activity
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คมันเอาถังขยะมาทับทับเกลือกู
ฮะ
มันเอาถังขยะมาทับเกลือกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมล่ะก็มันตำแหน่งเดียวกันป้าไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเหมือนกันมากเลยตรง
สองร้อยคิว
แต่ว่าเอาไอ้เหี้ยโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยเจ
แล้วที่โทรศัพท์ตัวที่อะโทรศัพท์ตัวไหนอะที่มันไอ้เนี่ย
ผีสองร้อยคิวไอ้เหี้ยเอา เอาหนังกระยามาทับเกลือกูว่าห้องนี้แหละมึงว่าปะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตั้งกล้องก่อนเจ
โทรศัพท์ตัวไหนอะที่มันแบบใช้เนี่ยใช้จริงๆอะ
ปิดละ
ห้องนี้ก็มีโทรศัพท์ไอ้เหี้ยมึงดูโรยเกลือตรงนี้
แต่แต่เสียงมาจากห้องห้องไหนไม่รู้ว่ามันสองห้องอะ
มันโรยเกลือแหมวไว้เลยอะ
อุ้ยนี่ไงเนี่ย ห้องนี้มันไฟดับเองตลอดเลยอะห้องนี้แหละ
Hello What is your name Hello
เฮ้ยเจมามาลบเก้าลบเก้าเมื่อกี้ลบเก้าเลย
What is your name Hey
ลบเก้าแล้วใช่ไหม
ลบเก้า ลบเก้าลบสิบเลยตรงเนี้ย อุณหภูมิเมื่อกี้
โอเคก็ได้ freezing แล้วอย่างหนึ่งหลักฐาน
แต่ทำไมควันไม่ออกปากวะ ไม่เกี่ยวไหม
ลบเก้าก็หนาวนะไอ้สัตว์
กู อันนี้กูอิงจากเครื่องอะนะ
จากเครื่องได้พี่จากเครื่องได้
ใครมีใครมีที่คุยกับมันบ้างคุยดิเอา
เก้า
Hello?
ไอ้ปอนตรงนี้นี่ มึงคุยกับมันได้ไหมเหรอ
Where are you?
เดี๋ยวดิ
ไม่ตอบกลับไม่ตอบกลับ
เดี๋ยวดิมันจะตอบมึงทันทีเลยเมื่อไหร่
Hello fuck you asshole
Hello?
ไม่ตอบทันที
ลบเก้าเฮ้ยติ๊กเลยติ๊กเลยติ๊กเลยลบเก้าอันหนึ่งแล้วเจ
Where are you?
freezing freezing Where are you วิลเลียม
เฮ้ย
เหี้ย
วิลเลียม
Where are you?
พี่มีไฟม่วงกันไหม
วิลเลียม
ว่าไงนะ
Not active
พวกพี่มีไฟม่วงกันด้วยเหมือนกัน
ไม่มีว่ะแต่กูก็จะกลับเอาเนี่ย
ไงผมมาแล้ว มารับผมคนหนึ่งผมไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ย พากูกลับหน่อยดิ
กูอยู่คนเดียวกูแตกเลยเฮีย
ไปดูกันดีกว่าอะไร
ตายหรอก กูทิ้งกล้องไว้แล้วเจ
แตก
ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้ามันจะเกิดแต่มันก็เกิดตรงนั้นน่ะ
ห่วงเฮียอะไรไอ้สัตว์
ห้องนี้ปะที่เรามากันนะ
มันฆ่ากูไม่สนหรอก
ใช่
อะไรมั่ว
เฮ้ยไฟกระพริบไปแจ๊คมันมา
ฮะ
สวยแล้วไง
ติดมาเนี่ย แอบก่อนเสียงเท้าอย่างหนักแจ๊ค
เห็นแล้ว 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 ตัวมันเป็น ตัวมันเป็น ตัวมันเป็น
ถ่ายติดเปล่า
ติดติดแน่นอน ติดแน่นอน แต่ว่าไกลไปหน่อยวะ
ถ่ายอีกหนึ่ง
อุ้ยเฮียเอ้ย
เสียงเท้าหนัก กูไม่กล้าเปิดไฟเลยเฮียมืดมาก
เดี๋ยวแทงให้
แทง ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
นึกว่าฮันโชดาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแทงง่ายคืออะไร
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์นี่มันเกมผีเหี้ยไม่ใช่เกมยิง
ไม่มีแล้วไม่ไงก็
แทงก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
ลองลองไฟไง
อะไรอ่ะ
เกมผีเกมหญิงเหี้ยแทงเฉย
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว ไฟไม่กระพริบแล้วไปแล้ว
เอา เขาก็ยอมตายเนี่ยแทงให้เออจะได้ถ่ายรูปไง
โคตรเหี้ยเลย
เดินผ่านผมไปอะแต่
เฮ้ยแจ็คมึงถ่ายติด
ลมพัด
ghost เลย
ใช่ปะใช่ปะใช่ไหม
ในโทรศัพท์
พี่อยู่ไหนกันนะตอนนี้
เฮ้ยวิลเลียม
โอ้นี่ไงกูถ่ายติด ghost เลย กูถ่ายติดผี กูถ่ายไปสี่เลยเหรอวะ
ถ่ายไปสองรูปอ่ะติดวะ
เปิดไฟ เปิดไฟดิหาหาเปิดไฟดิ
นี่ไงกูติดเนี่ย
เปิดไม่ติด
เฮ้ยมันนี่ไงฟินฟินเจอร์อะไรเนี่ย ติดแล้วนี่หนึ่งอันเนี่ย
มีไฟฉายมีมีไฟฉายไหมมีไฟฉายไหมไฟฉายไหม
นี่ไง EU บอแบ
ไฟฉายม่วง ไม่มีอยู่กับต้า
เอาสีขาวเนี่ยกูจะวางกล้อง กูจะหาเหลี่ยมวางกล้องตอนเนี้ยกูไม่ใช่เลยหรอก
เอาเอา มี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 
มาแล้วผมมาแล้ว เมื่อกี้ผมต้องหลบพี่มันมันเดินผ่านไป
ได้แล้วนี่
ต้องหลบในห้องมาแล้วผมมาแล้ว
รอยนิ้วมือ ได้รอยนิ้วมือแล้วฮัลโหล
พี่ผมไม่เห็นผมไม่เห็น ไหน
ไม่มึงกดดูในรูปดิ
เออนี่ไงนี่ไงตรง
ดู
มันมันขึ้น
ตรงประตูประตู
แล้วดูแล้ว
เห็นไหมมันขึ้นมาลายนิ้วมือเนี่ย
นี่ไงพี่ละนี่ไงรอยนิ้วมือนี่ไงเจอละเจอละพี่ถ่าย
มือสีเขียว
ไหนดูดิขอดูดิ
เออว่ะ
ขอดูดิอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่ไง
ไหนไหนไหนโอ้ยเป็นสีเขียวเลยเหรอ
เดี๋ยวเลยพี่
มันขึ้นมันขึ้นบอกอยู่งั้นกูใส่แล้วอะไรนิ้วมือ
เย็ดเคแฮ่
นี่ไง
ถ่ายยังพี่ถ่ายยัง
ไม่ เนี่ย มันเป็นรูปที่กูถ่ายมั้งเนี่ย รูปเนี่ยมึงดูดิ
ไหนไหนกดกดแช่ไว้นะ กูถ่ายเองเจ กูถ่ายนะ กูถ่ายนะ
เออ ถ่ายเลย
ต้าเอาเอาลงมาซ้ายหน่อยดิเอาลงมาซ้ายหน่อยดิ
นี่ไงไอ้สัตว์ ห้องนี้เลย
โอเคเรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวรอมันใหม่อีกรอบมึง
ในนามพระบุตรพระจิต
ไอ้เครื่อง
เลย
EMF อยู่กับใครอ่ะ
ว้าว
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้า มาเอาอยู่มาเอาอยู่
ไปอยู่ข้างในห้องเกีย
ใช่เหรอ
อยู่ในห้องพี่
ใช่ใช่ใช่
มันออกไม่ได้ มันผีร้าย มันโดนนามพระบุตรพระจิต
ผมมาเอา EMF แล้ว
เฮียเสียงมันร้องเลยอ่ะแสดงว่ามันโดนไม้เขนว่ะ
มันแสบร้อนไง
แป๊บนึงพี่ผมต้อง
โดนเล่นว่ะ
มันแสบตูดบอกเลย
เอาแล้วก็เขนหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไปเห็นแล้วไง
แสดงว่ามันใช้ไปแล้วจีเมื่อกี้
เฮีย
มันป้องกันได้ที่กลับกลับก่อนนะอุ้ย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 
เฮ้ยกลับดี แต่อยากเห็นเลยไหม
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบมันไม่ตอบ
เดี๋ยวแทงให้ไอ้สัส
ใครดูใคร
ไอ้ฟอง
มาจากไหนไอ้เฮียไปไหนไอ้เจทางกลับไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ทางกลับทางไหนก็ไม่รู้กูมั่ว
เทรดกับบัญชี
ไปแจ็คมาหนัก
นี่นี่ทางออกทางนี้ออกออก
แอบก่อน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 
นี่นี่ ตามกูมา
ก็ตายเรียบร้อย
แจ็คหลายสัตว์
อย่าแทงนะพี่แทง
Where you from
เหี้ย
Where you from
สัตว์ ไฟติดเลยเหี้ย where you from
ออกไม่ได้ว่ะ
where you from เปิดได้แล้ว
คือผมโชคสวยเว้ย
กลับกลับผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
where you from
ตัวห้องมันอะ
ไง EMF พี่จะใช้ไหม
ผมตาย
ได้หมดอะ
where you from
อ่ะผมทิ้งแล้วพี่สีขาวๆ
ไอ้เหี้ยปอนแตก
นี่ไงเหลือแค่
ได้พี่ตอนนี้เราเสร็จ
เป็นไง
quest ไปสองแล้วหาไอใช้ smoke
Where you from ไอ้สัส
ให้ผมเปิดเปิดประตู
Ghost Writing ไปได้เลย
ต้นตีนหนักมากไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กล้องไว้บนโต๊ะมันก็เขียนใช่ไหม
เขียนพี่ถ้ามันจะเขียนนะมัน
ถ้าน้องจะเขียนอยู่เฉยๆน้องก็เขียน ไหนวะไอ้ของ เฮ้ย อีปากยิง
ปิดประตู
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนจะเมียนอนหน้า
ดับไฟ
เอา
มาดิ เฮ้ย กูจุดแล้วเหรอเนี่ย
แล้วพี่แจ็คจุดแล้ว
เวรละ
มึงจะรีบจุดทำไมกูบอกแล้วกดตัว F มันก็ได้เลย ถ้ามึงมีไฟแช็กอะ
มันพลาดอ่ะเอ๊ะเจนนิเฟอร์ครับเฮีย
เมื่อกี้มันแห่ใส่เมื่อกี้มันแห่ใส่ข้างๆแล้วพี่
พลาดแล้วเฮีย
โอ้โห ดับแล้วไอ้สัตว์
งานหนึ่งมีกัน
ผมไปดู quest ให้แป๊บนึง
มึงมีไฟฉาย มึงมีนี่เปล่าที่จุดอะต้า
ที่ผมมี
โอเค
มึงเอามาสำรองมาที่จุดอะ
เอามาแล้วครับผมมาแล้ว
ไอ้ต้ามันมี ไอ้ต้ามึงยังไม่จุดใช่ไหม
ไม่จุด
สำรองอันหนึ่งต้องรอมันมาจริงๆอะปรากฏอะ
อย่างนี้ตายคู่ปะเนี่ย
ไม่มันไม่ฆ่าหมดหรอก ถ้ามึงมีไฟแช็กในตัว ถ้ามึงแบบถือบ้องมันมึงกด F อะเรียบร้อย
ถือไฟฉายไว้อะรอมันกระพริบอะถ้ามันกระพริบมันมาละ
อันนี้คือเราไม่เรียกมันเลยใช่ไหมเจนนิเฟอร์
ก็ลองเรียกมันก็ได้พี่เนี่ยกันไม่มาอยู่ดีอะ
I'm single
มาจริง
you are ไม่เลยมี
โสดเหรอ
ไม่เขียนจริง ๆ ว่ะ
ไม่เขียนใจพี่ตัดข้อนี้ไปได้เลย
เอ๊ะ you are ไม่รีมีอุ้ยห้าไอตัด
โอเคพี่ EMF ห้าละ
แต่งงานกับกูด้วย เป็นไงอ่ะ
EMF ห้าแล้วรู้ข้อนี้ละแน่นอน
เรียบร้อย
หนาวแล้วก็ EMF ห้า
แต่งงานกับฉัน
หนาว EMF ห้าครับ
เหลืออีกอันหนึ่งหิ่งห้อยไง
เนี่ยห้าแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
ร้องไห้เหรอ
จุดแล้วพี่ผมจุดแล้วผมจุดแล้วเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันแอบอะใส่ผมแล้ว
ไปเลย น่าจะเสร็จแล้ว หายไปเลยอ่ะ
ใช่น่าจะเสร็จแล้วพี่หายไปเลย
โอเค งั้นเรา move on เลย
ถอยพี่ถอยถอยถ้างั้นถ้างั้นถอยเลย
กูว่ามึงไปรอมึงไปรอดูกล้องอ่ะแค่นั้นเอง
ตตามผมมาพี่ตามผมมา
ถ้ามึงตั้งกล้องแล้ว
ใช่รอดูกล้องอย่างเดียวแล้วพี่
สตาร์ทกล้องยังเขียวยัง
แน่นอน
เขียวแล้วครับเขียวแล้วเนี่ยพี่ครบสามอันเลย
เย็ดเค ไหนดูสิ
ไม่
อ๋ออ่ะนี่ไงหิ่งห้อย
ไม่ตอบ
หิ่งห้อย
เจอแล้วพี่ใช่หิ่งห้อยเจอละเจอละ
ไม่
แหม perfect จริง ๆ
Ghost Orb แล้วก็ EMF ห้าได้เป็น Phantom
จบ
เรียบร้อยจบ
Phantom สวยงาม
ครบทุก quest พี่ เสียไปสองศพ
เออ เชี่ย
กลับได้ perfect สมบูรณ์
เออแตกกูแตกแบบไม่รู้เรื่องเลยเฮียมึงรู้ปะ
เออตรงพี่ตรงพี่เจคือแบบเลวจัดอะเมื่อกี้อะคือแบบ
เวอร์ เวอร์เวอร์ไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยคือมาเดินเลยกูเดินอยู่หน้ามึงด้วยซ้ำเจ